สวัสดีค่ะ วันนี้หมิวชวนทำกินนะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมตลาดรถไฟจังหวัดพิษณุโลกกันนะคะ นี่เลยค่ะ คนเยอะมากเลยนะคะ เพื่อนๆ นะคะ ตลาดรถไฟนะคะ เพื่อนๆ เราจะไปซื้อของกันนะคะ ไปซื้อของกันนะคะ มีหลายอย่างมากเลยนะคะ เพื่อนๆ มาดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาซื้อของกันนะคะ มีหลายอย่างมากนะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะมีขนมนะคะ ตามข้างทางนะคะ แม่ค้าก็จะมีผักขายนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ผักที่นี่ก็ไม่แพงนะคะ
โอ้ถ้าแบงค์พันฉันก็เรียกแกแล้ว
กำละ 10 บาท 10 บาทนะคะ เยอะเลยนะคะ เพื่อนๆมาเลยนะคะ
โอ้ให้แบงค์
ไปชมกันเลยค่ะ นี่พวกเนื้ออะไรต่างๆนะคะ มีน้ำนะคะ มีสลัด สลัดเจ้านี้ขายถูกมากๆเลยนะคะ ขายถูกมากๆเลยนะคะ มีหลายอย่างมากเลยนะคะ สลัดที่นี่เนี่ยค่ะ เวลาซื้อต้องจับบัตรคิวนะคะ จับบัตรคิวนะ เนี่ยค่ะ มีหลายอย่างมากเลยนะคะ มีหลายอย่างมากเลยนี่ค่ะแม่ค้าน่ารักนะคะ ร้านนี้จะขายดีมากๆเลยนะคะ ขายดีมากๆนะคะ คนเยอะ คนเยอะ นะคะ โอเค มีพวกผักสวยๆเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ก็จะมีวัฟเฟิลด้วยนะคะ มีวัฟเฟิลด้วยนะคะ ชิ้นละ10 บาทนะคะ โอเค ไปเลยค่ะ ไปดูอย่างอื่นต่อเนาะ นี่เลยค่ะ เยอะแยะมากมายนะคะ ไส้กรอกก็มีนะคะ เพื่อนๆ พามา ให้เพื่อนๆชมกันเลย โซนนี้ก็จะเป็นพวกไส้ ไก่ทอดนะคะ ไก่ทอดนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาเลิกงานพอดีเลยเพื่อนๆนะคะ แม่ค้าน่ารักนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ขายไม่แพงด้วยนะคะ ของเขาอร่อยจริงนะคะ เนี่ย ตลาดเขามีหลายอย่างมากเลยนะคะ ส้มนะคะ บางมดโลละ20 บาทเองนะคะ นี่เลยนะคะ มีลูกท้อด้วยนะคะ ลูกท้อด้วยนะคะ องุ่นอีกนะคะ โอเค ถึงไหนแล้วเนี่ย มาดูกันเลยนะคะ ซื้ออะไรดีเนาะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตลาดรถไฟ
อะไรคะ
โอเค เราจะซื้ออะไรดีเนาะ เราจะซื้ออะไรดีเนาะ ดูสิ ของกินเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ นะคะ นี่เลยนะคะ ไก่ทอดเนี่ยค่ะไก่ทอดนะคะ
อะไรไหมคะ
หมูเนื้อสันนะคะหมูเนื้อสันไม้ละ10 บาท20 บาทถูกมากเลยนะคะมีข้าวเหนียวด้วยนะคะ
น้อยจะเอาร้อนอย่างเดียวเลยอะ
นี่เลยค่ะ ทอดมันนะคะน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ
ข้าวเหนียวไก่ทอดหมูทอดไหมคะดูก่อนได้เลยค่ะ
นี่เลยค่ะ ปลาทอดทุกอย่าง35 บาทถูกมากเลยนะคะเพื่อนๆ
ปลาดุกปลานิลปลาช่อนปลาสลิดด้านนี้กันเลยนะครับ35
นี่เลยนะคะ
บาทเลยครับ
ทางนี้ก็จะเป็น กับข้าวนะคะกับข้าวนะคะข้าว เนาะพาเพื่อนๆมาชมกันเนาะวันนี้ก็ทางนี้ก็จะเป็นพวกปลาสบะกันนะคะ ปลาสบะ ไม่แพงนะคะตัวใหญ่80 บาทเองนะคะเพื่อนๆน่าทานเนาะ นะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ ตลาดรถไฟจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ปลาไหน อ๋อโอเค ตัวละ35 บาทนี่เลยนะคะ35 บาทเนาะ โทรศัพท์อยู่นี่ เดี๋ยว นี่เลยค่ะมีทุกอย่างเลยนะคะ ขนมหวานก็มีนะคะเพื่อนๆ ตลาดของเรา มีทุกอย่างเลยนะคะ มีเนื้อ ขนมต่างๆก็มีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกสลัดนะคะเพื่อนๆมีซูชิด้วยนะคะไม่แพงด้วยชิ้นละ5 บาทนะคะ น่าทานมากนะคะน่าทานมากๆเลยนะคะทางนี้ก็จะเป็นพวกของยำนะคะ
พอได้พอได้แต่ตัวต่อไปเปลี่ยนหัวเล็กๆหน่อย
นี่ ข้าวหมกไก่ก็มีนะคะเพื่อนๆ กระเพาะปลานะคะกระเพาะปลา
ดูมันไม่ตั้งใจเขียน
แกงหน่อไม้นะคะแกงหน่อไม้ค่ะ
มันไม่เคยกลัวใครเลยขนาดกูยังไม่กลัวเลย
ฝั่งนี้ก็จะเป็นกุ้ยช่ายนะคะกุ้ยช่ายนะคะกุ้ยช่าย เลยค่ะ โรตีนะคะโรตี
โอเคไหมกะเสียงดังหน่อยนะ วันนี้เรากดพ่อค้าขายหมู
มีกะหรี่ปั๊บด้วยนะคะกะหรี่ปั๊บด้วยนะคะ มีปลาทอดนะคะ
จ้า80 บาทจ้า
เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆมีทุกอย่างเลยจริงๆ
แอป โอนได้แต่เบอร์ขึ้นได้
อันนี้ก็น่าทานนะคะ อันนี้มันอะไรคะ
มันปิ้งเผือก
มันปิ้งเผือกปิ้งนะคะน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆถ้าแวะมาพิษณุโลกนะคะพี่ๆ
แต่มัน
ก็แวะมาเดินได้เลยนะคะมีหลายอย่างมากเลย โอเค อันนี้ก็จะเป็น คั่วเนื้อนะคะคั่วหนูย่างนะคะผัดเผ็ดปลาไหลก็มีนะคะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็น อาหารปลานะคะอาหารปลา มีหลายเจ้ามากเลยนะคะ
มีวันหยุดด้วยนะ
อาหารทั้งนั้นเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกสลัดผลไม้ นี่ก็จะขายพวกแมสอะไรต่างๆนะคะมีแมสมีพวกเจลแอลกอฮอล์นะคะ มีสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ สำหรับน้ำพริกเจ้านี้อร่อยมากๆเลยเพื่อนๆน้ำพริกเจ้านี้นะขายดีมากน้ำพริกก็อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ ปลาสบะย่างของเขาก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ
60 บาท ดีบริษัทที่อย่างนั้นดีอย่างนี้ที่เอาพอไปกินไม่ดี
นี่ ผลไม้นะคะ
แตงโมถูกครับ
สะดวกมากเลยสมัยนี้ไม่ต้องมานั่งปอกเองนะคะ
เป็นหน้าแหละ ดูขนมเป็นแล้วเนาะ
เท่าไหร่แตงโม
25
เป็นตลาดที่ใหญ่มากๆอีกตลาดหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
ปลาดุกปลานิลปลาช่อนปลาสลิดด้านนี้กันเลยนะครับ
โอเค เดี๋ยวเลาะไป
ครับขอโทษนะครับ จานละ35 3จาน100เลยครับเลือกก่อนได้ครับ
นี่ร้านนี้ก็มีขนมใส่ไส้ด้วยนะคะขนมใส่ไส้นะคะ ฝั่งนู้นก็จะมียังมีของขายอีกนะคะ ซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะปลาสบะตัวละ70 บาทนะคะโอเค เยอะแยะเลยนะคะ
เอาปลาร้าพริกสดพี่
นี่เลยนะคะเพื่อนๆน่ากินทุกอย่างเลยนะคะ
เอาปลาอันนั้นตัวนึงด้วย อะไรนะคะปลา
นี่เลย ปลาสบะมันมีหลายราคาใช่ไหม
ก็มีตัวเล็ก50ตัวใหญ่60
โอเคโอเค ตัวใหญ่50นะคะ ตัวเล็กเท่าไหร่นะ
50ตัวใหญ่60
อ๋อ ตัวใหญ่60ตัวเล็ก50นะคะเพื่อนๆ ฟังผิดเนาะ เมื่อกี้เราซื้อตัวละ50 บาทเองนะคะโอเคเดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นเลย ตรงทางเดินนะคะ โอเค เนี่ยฝั่งนู้นก็มีนะคะเพื่อนๆ ไปไหนนะ อ๋อเออไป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 ไหม
เอาน้ำเป๊ปซี่หน่อย
ไปไหม
ไอ้โคคุณเอาไหม
โอเค นี่เลยค่ะ ตลาดรถไฟนะคะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมฝั่งนี้บ้างนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมี แบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ก็จะมีพวก จอมทัพแมง ค่ะ มีทุกอย่างเลยนะคะ
แอบแอบแอบปลาทรงปลาซิวอะไร
โอเค ข้างทางก็ยังมีของขายเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ นี่เลย <laughs> นี่เลยค่ะ พาเพื่อนๆมาชมกันเนาะนะคะ เขาก็เริ่มเก็บกันแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ พวกแม่ค้าก็จะมีของขายตามริมทางริมถนนนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆเนาะ มาดูกันเลยนะคะ มีหลายอย่างมากนะคะ มีพวกผลไม้ มีผักนะคะ แม่ค้าก็จะเอามาลงขายช่วงเย็นๆนะคะ ที่นี่ขายกันไม่แพงนะคะ ขายกันไม่แพงนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เนาะพาเพื่อนๆมาชมกันนะคะ โอเค นี่มีรถไฟผ่านแล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆรถไฟผ่านเลยพอดีเลย นี่เลยค่ะ นะคะ โอเค เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมนะคะ เพื่อน มีอีกหนึ่งขบวน นะคะ นี่เลย อันนี้รถบรรทุกอะไรอ่ะ
เปลี่ยน
ฮะ
หัวจันมั้ง
อะไรนะ
ปล่อยมาเปลี่ยนหัวจัน
อ๋อ โอเคไป เราไปกันต่อขับดีๆเด้อ ในตัวเมืองพิษณุโลกตอนนี้รถติดมากเลยนะคะ นี่เลยนะคะเพื่อนๆติดไฟแดงอีกแล้ว นี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ตัวเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏ พิบูลสงครามนะคะเพื่อนๆนี่เลยนะคะ นี่เลยค่ะ เนี่ย ค่ะ
ติดกันก็เป็นมน
ฮะ
ติดกันก็เป็นสาธิตมน
ติดอะไรนะ
ติดกับเนี่ย สาธิตมนมนเรศวร
โซนฝั่งนี้ก็จะมีของกินเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆ ตรงไปก็จะไปค่าย
เอกา
ค่ายเอกานะคะ ร้านนี้ใช้ได้เลยนะคะข้าวต้มอร่อยนะคะเพื่อนๆนี่เลยนะคะ นี่แหละ ทางเข้าบ้านของเรา เลาะไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆ มาถึงตรงนี้รถน้อยลงละ ช่วงเย็นไม่ค่อยอยากจะออกไปไหนก็อย่างเงี้ยรถติด ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นพวกแจ่วฮอตนะคะ ร้านอาหารแจ่วฮอตนะคะ นี่ ถึงบ้านเราแล้ว นี่เลี้ยวเข้าเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมแมลฟลาเวอร์ แมลฟลาเวอร์นะคะโรงแรม นี่เลยเลาะเข้าบ้านแล้วนะคะบ้านเรา นี่เลยนะคะ นี่เลย เราอยู่ด้านหลังของโรงแรมนะคะ ตอนนี้ แต่ดีนะบ้านที่บ้านมันไม่ค่อยมีบ้านเท่าไหร่นะแถวบ้านมีแต่ต้นไม้นะคะ นี่เลย อากาศดีมากเลย นี่เลยนะ นี่สวน โอเคเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะ